ครับกว่าจะหมานวันนี้นะครับ ก็ตัวใหญ่ครับ ดูฝ่ามือครับ ครับ พอดีพอดีเลยครับ ความหมานของวันนี้ครับ กว่าจะได้หมานนะครับ ก็พออยู่พอกินนะครับวันนี้ เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น ครับ ก็สวัสดี FC นะครับ วันนี้ก็ค่ำไปนะครับ4 โมงเย็นนะครับ กว่าจะได้ตัวนี้นะครับ สุดยอด จัดไปครับ กับความหมานของวันนี้ครับ หมานบ่าย 3บ่าย 4 โมงแล้วครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปครับว่า ได้ไหมตัวใหญ่ไหมนะครับ เฮ้ยดูครับ ความใหญ่นะครับ โอเคครับวันนี้ พอได้หมานแล้วครับไปครับ งานของวันนี้นะครับ สรุปก็ได้ตัวเดียวนะครับ การไปยิงปลามาวันนี้ครับ ความหมานก็พอได้อยู่ได้กินครับ ดูครับฝ่ามือครับ ครับ ใหญ่พอได้ต้มอยู่นะครับ เนี่ย พอได้ต้มพอได้นึ่งอยู่นะครับ ความใหญ่นะครับ ของวันนี้นะครับ ไปกดแชร์กดติดตามกระดิ่ง ทันคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ใหญ่ครับวันนี้ใหญ่ใจมากมาก สุดยอดเลยครับ สมพรปากที่ FC อวยพรมานะครับ วันที่ยิงปลาตัวเล็กนะครับ ต่อไปจะได้ตัวใหญ่ <laughs> ได้ตัวใหญ่จริงครับ ขอบคุณมากๆครับ กับคำอวยพรนะครับ ในความหมานที่จะได้ตัวใหญ่ขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ